วันนี้เรา4 คน 5 คน 6 คนไม่รู้ นะ
เต็มรถเลยค่ะ
ไปไหนดี เต็มรถเลย
วันนี้จะบุกไปทำบุญ
วันเกิด
วันเกิดแม่เชฟ
ก่อนจะไปจีน เพราะว่าตอนไปจีนมันไม่มีเวลา
ใช่ ใช่
ไปกับลูกชายเอาซองไปทำไมให้แม่ หรือว่าไปให้ตุ๊เจ้า
แม่ให้
ถวายพระ
แม่ให้
ไม่ใช่ดอกไม่แต่ซอง วันนี้จะเป็นสารถีขับรถส่งแม่ไปทำบุญเนาะ อันนี้เพิ่งตื่นอยู่เช่นกัน อันนี้มีคนขับรถคนใหม่ คนขับรถคนเก่านอนยังไม่ตื่นลูก แล้ววันนี้หนูจะ ไปทำบุญแล้วก็พระไปให้ท่านเจิมด้วยเนาะของสังฆราชพระแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ท่านมานั่งกรรมฐานอยู่ตรงดอยเชียงดาวใช่ไหมแม่แดง
9 วัน 9 คืน
เดี๋ยว วันเกิดแม่เชฟเนี่ยวันที่ 20 พฤษภาแต่ไม่ค่อยมีเวลาก็จะ ไปทำบุญก่อนที่จะบินไปจีนในคืนนี้เนาะ
เนาะดีมาก
แต่พบกับเราไปทำบุญด้วยกันค่ะ
ค่ะไปทำบุญด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวของศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็ ไปที่ทำบุญกัน บรรยากาศสวยงามเลยทีนี้ก็โรงแรมใช่ไหมบรรยากาศดีนะ เห็นดอยหลวงเต็มลูกเลย ใครจะมาพักก็มานะคะนี่โรงแรมบุรพัฒน์เชียงดาว ลูกวันนี้นะคะท่านขาม
นั่งนั่งนั่ง
แม่เชฟลูกแล้วก็แม่แดง ก็น้อมถวายเพล แก่พระคุณท่านของสังฆราชเนาะ เนื่องในวันเกิดล่วงหน้าแล้วกันเนาะแดงเนาะแล้วก็เกิดล่วงหน้าเพื่อนด้วยเนอะยังไม่ได้นอนกันเลยอันนั้นลูกเป็นผู้ชายลูกถวายเลยแล้วจับ
ถือ
แค่นี้ค่ะเรา ไป
ผู้ชายบ่า เอาบ่า
บาทด้วยบาท
ถือบ่า
ต้องทำ
จับบาท
จับค่ะ
ถือบ่า
อาทุ
นั่งนี้ก็ได้ลูก
ค่ะวันนี้แม่เชฟอยู่บ้านคุณยายโอ้ยดอกไม้สวยจังเลย วันนี้ลูกชายมาส่ง มะม่วงกำลังออกดอก บ้านนี้เก่าอายุตั้งแต่แม่เชฟเล็กๆละ หลังนี้อายุไม่ต่ำกว่า30 ปีมาดูกัน คุณยายอยู่หรือเปล่า ไหว้คุณยายก่อนไปจีนเมื่อกี้ไหว้พระแล้วก็ วันเกิดไม่ได้อยู่โอ้ยอย่ามาโลกโอ้ยห้องแอร์เย็นฉ่ำ
เออ ก็ห้องนอน สะอาดเออเขา
เย็นฉ่ำไปนั่ง
เข้าไปในห้องยัง
ก็เจ็บ
บนเตียง
อืม
ไปนั่งบนเตียง
เข้าไปในห้องยัง
ต้องเสื้ออะไรดี
ห้องเนาะเออมันต้อง ห้องแล้วก็พอดีจากวันเกิดแล้วมันไม่อยู่ ก็เลยเอามากราบแม่ก่อน อันนี้ไปหารองสังฆราชมาแล้ว
อ๋อ
เออ
วันนี้ไปซบมาก็เลยมานอน
อวยพรก่อนไปธุรกิจที่จีน
ขอให้
เดี๋ยวซื้อขนมเปี๊ยะมาฝาก
อยู่ดีมีสุข <coughs> มาก้าขึ้น
ตื่นไป
เออ มาก้าขึ้นคุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาให้อยู่ดีมีสุขนะลูกเนอ ไปก็ขอให้ไปปะไปพบสิ่งดีๆงามๆ การค้าการขายก็ขอให้มันร่ำมันรวย รวยรวยรวยแล้วก็รวยแถม
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงจะไปเจ็บไปเป็นอย่างนั้นลูกเนอ
โอ้มีปลาเลอะปลาเตยยังเอาขี้ลิใส่อีกเนี่ย
โอ้นี่กัน
ทองคำกับพี่เต็มนี่ยังมาใส่
โอ้มันฮ้อนมาใส่เตื้อทองอ่ะ
ยายชอบอยู่บ้านหลังเก่า ไม่ยอมย้ายไปไหนแม่บ้านก็มีทำไมแม่เข้าทำความสะอาด
โอ้ก็ได้จะทำตอนเย็นนี่ละหลายวันละไม่ได้ทำ
เหรอ แล้วก็เดี๋ยวนกก็จะไปจีน4 วัน 5 วันมาได้
โชคดีนะลูกเนอะบุญรักษาบุญรักษา